เรามาดูกันในหัวข้อที่ 2 ต่อเลยนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือ การหาจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของ n สิ่งเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็น n สิ่งนี้ก็ยังแตกต่างกันทั้งหมดนะครับ แต่เราจะนำมาจัดคราวละ r สิ่งนะครับ สังเกตนะครับก็คือไม่เท่ากันละนะครับ เงื่อนไขก็คือเรามีของ n สิ่งแต่เราเอามาบางส่วนเท่านั้นในการเอามาเรียงนะครับ เรามาดูนะว่าแล้วเราจะเรียงยังไงและได้กี่วิธีนะครับ อ่ะโอเค ครูขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าครูมีนะครับอักษรอยู่ 5 ตัวคือ A B C D E นะครับ ครูมีอักษรทั้งหมด 5 ตัวนะ แล้วครูต้องการนำมาเรียงแค่ 3 อักษรเท่านั้นนะครับ แค่ 3 อักษรเท่านั้นแปลว่าครูจะเรียงได้กี่วิธี งั้นถ้าเราทำตามปกติก็จะได้อะไรครับ ก็ถ้าเราเรียงแค่ 3 อักษร เราก็จะมีแค่ 3 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แต่ละตำแหน่งก็จะมีแค่ A B C D E นะครับ ก็จะมีให้ใช้นะครับ แค่อักษรที่มี 5 ตัวเท่านั้นเอง แบบนี้นะครับนะก็ถ้าเป็นตำแหน่งแรกดูที่ตำแหน่งที่ 1 ก่อนนะครับ เรามี 1 2 3 4 5 เราก็จะเลือกใช้ได้อยู่ทั้งหมด 5 วิธี ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ซ้ำก็ต้องตัดตัวที่เหลือออกประมาณนี้ ในตำแหน่งที่ 2 ครูจะมีให้เลือกกี่วิธีครับ ก็คือ 1 2 3 4 ก็จะเหลือ 4 วิธีนะครับ เช่นเดียวกันแบบนี้ทำไป และในตำแหน่งที่ 3 ก็จะเหลือแค่ 1 2 3 ก็คือ 3 วิธีนะครับ ที่เราจะเลือกอักษรมาใช้ แปลว่าอักษรที่เหลือก็จะไม่ได้ถูกใช้ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะตอบว่านะครับ5คูณ4คูณ3นะครับ เท่ากับ 60 วิธี แล้วก็ได้คำตอบนั่นเอง ทีนี้เราจะสามารถสรุปมาเหมือนกับข้อ 1 ได้ไหมข้อ 1 ถ้าใครจำได้ก็คือมีของ n สิ่ง ถ้าเรียงทั้งหมดเราจะได้ทั้งหมด n fact วิธีเรามาลองดูกันนะครับ งั้นครูก็เลยอยากจะให้พิจารณาตัวเลขชุดนี้ก่อนนะครับ ว่าที่เราได้ออกมาเนี่ยเราเขียนในรูปของ factorial ได้ไหมลองดูนะ ถ้าเรามี5คูณ4คูณ3ถ้าเราจะเขียนชุดนี้ในรูปของ factorial เราต้องทำยังไงครับ เราก็ควรจะต้องมีอะไรเอ่ย มี 2 มี 1 ถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะพบว่าเลขทั้งหมดนี้ก็จะถูกเขียนออกมาเป็นเท่ากับ 5 fac แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามี 2 กับ 1 ปรากฏอยู่ไหม ดูซิมีไหม ไม่มีนะครับนี่ไม่มีเราเติมขึ้นมาเอง ฉะนั้นเราก็ต้องหาร 2 กับ 1 ออกไปด้วย ฉะนั้นการหาร 2 กับ 1 ต้องทำไงครับ ก็ต้องมาหารที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นหารด้วย2 fac โอเค เรามี factorial แล้วเรามาลองสังเกตอีกทีนึงซิ มีอะไรอีกถ้าเราดูตรงนี้จริงๆนะครับ กลับไปดูที่ตัวที่เรามีตอนแรกนะครับ 5 ตรงนี้นี่คือจำนวนของที่เรามีทั้งหมดใช่ไหม ฉะนั้นเราก็บอกได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือการบอกว่า n เท่ากับ 5 นะครับ แล้วการที่โจทย์สั่งให้เราไปใช้แค่ 3 ก็คืออะไรครับ การบอกเราว่า r ก็คือ 3 นั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเห็นว่า เอ๊ะ 5 ตัวนี้เนี่ยอาจจะอ้างอิงมาจากตัว n ก็ได้ แต่ตัว 2 มาจากไหนแล้วก็ทำการดัดไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นนี้5 fac งั้น 2 ตัวนี้ข้างล่างนะครับเราก็มองให้เกี่ยวข้องกับ n และ r เราก็จะเขียนได้เป็น5ลบ3 fac แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า ตัวเลข 5 ตัวนี้ก็จะมาปรากฏที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรากฏที่ตรงนี้นะครับ ส่วน r ก็จะไปปรากฏที่ตรงนี้ นั่นเองนะครับ โอเคนะทำสัญลักษณ์ให้ดูนะ5ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ส่วน r ก็ไปเติมตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นในข้อนี้เองนะครับ ก็เลยจะขอสรุปนะครับใน ขั้นที่ 2 ตรงนี้นะครับว่านะครับถ้าเราเรียงนะครับของ n สิ่งนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ แตกต่าง ทั้งหมดนะครับนะโดย นำไปเรียง เพียงแค่ r สิ่ง นะครับ เราเทียบตำแหน่งเลยนะ นะครับ ฉะนั้น n ก็จะมาโผล่ที่ n นะครับ r ก็จะไปโผล่ที่ r แบบนี้เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า นะครับ จะ เรียงได้ n fac หารด้วย n ลบ r ต้อง n ลบ r ก่อนนะ แล้วค่อยติด fac วิธีนั่นเอง นะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ โอเค ถ้าเรามีสิ่งของ n สิ่งนำไปเรียง r สิ่ง เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ โอเค สรุปเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เรียงสับเปลี่ยนสิ่งของ n สิ่ง ซึ่งแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับขอแก้ไขให้ครูนิดนึงในหนังสือตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้คือ r สิ่ง นะครับ เราเรียงแค่ r ตรงนี้ นะครับ เราก็จะได้วิธีทั้งหมดเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact วิธีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้เอง ในสัญลักษณ์ที่เราเพิ่งได้ตรงนี้ เราจะเรียกเขาว่า เป็นการสัญลักษณ์แทนการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ด้านล่างนี้เองนะครับ ก็คือเป็น permutation นะครับ มี n แล้วไปเรียง r นะครับ ซึ่งสามารถเขียนในรูปของ p nr หรือ npr หรือ npr แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับนะทั้งหมดเลยที่เรามีตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันคือเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact นะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยที่ครูจะใช้บ่อยๆครูขออนุญาต เลือกใช้การเขียนแบบนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ ส่วนถ้านักเรียนไปอ่านหนังสือเพิ่มเติม แล้วพบว่ามันเขียนในแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าทั้งหมดที่เหลือก็คือมีความหมายเดียวกันก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ